หนึ่งบรรยากาศที่เห็นเป็นไฮไลท์ทุกปีเลยนี่ก็คือที่จังหวัดตรังนะคะ วิวาห์ใต้สมุทรค่ะ ปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า แล้ว ก็มีบ่าวสาวนะคะ เก้า คู่ เป็นชาวไทย แปด คู่ เป็นชาวไต้หวันอีกหนึ่งคู่นะคะ คือมีภรรยาเป็นชาวไต้หวันด้วย ก่อนที่จะพาไปดำน้ำค่ะ จดทะเบียนสมรสใต้ทะเล ก่อนจะไปจดทะเบียนสมรสพาคู่บ่าวสาวไปเที่ยวชมความสวยงามก่อนภายในอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม แล้วก็จะมีภาพเขียนสีบนผนังถ้ำเขาแบนะอายุกว่า สามพัน ปีเลยนะคะ จากนั้นไปต่อที่เกาะกระดานแล้วก็ดำน้ำนี่ค่ะ เพื่อไปจดทะเบียนสมรสบริเวณหินก้อนเดียวหน้าถ้ำมรกตเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ทุกอย่างก็เป็นกิมมิกนะว่า
ค่ะ
ต้องไปสเต็ปไหนทำยังไงชมความสวยงามไปท่องเที่ยวกันก่อนแล้วก็ดำน้ำลงไปจดทะเบียนแบบนี้
โอ้ก็เป็นเหมือนกิมมิคของที่จังหวัดตรังทุกปีเลยนะคะที่จะมีการจดทะเบียนแบบนี้
ค่ะ
ไปดูที่เชียงรายกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมจากใต้ทะเลเราไปดูบอลลูนนี่ขึ้นท้องฟ้ากันดีกว่านะคะเป็นเทศกาลบอลลูนนานาชาติที่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายค่ะได้จัดกิจกรรมเฉพาะวันวาเลนไทน์กับกิจกรรมบอลลูนเลิฟ
อืม
สองพันยี่สิบห้า ขึ้นบอลลูนบอกรักบนฟ้านะคะต้องขึ้นไปบอกรักบนที่สูงกันเลยนะจะได้ประกาศให้ชาวโลกรับรู้ในความรักของเรานี่ค่ะคัดเลือกคู่รักมาจากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคู่ก็เหลือเพียงสิบสี่คู่เพื่อขึ้นบอลลูนสัมผัสความงดงามของน่านฟ้าจังหวัดเชียงรายยามเช้าแล้วก็ชมทิวทัศน์แบบสามร้อยหกสิบองศาท่ามกลางบอลลูนกว่าสามสิบลูกจากสิบเอ็ดประเทศทั่วโลกเลยมีบอลลูนหลากหลายตัวนะ
อืม ค่ะ อืม
มีหมีขาวแล้วก็มีคุมะมงไหมไม่แน่ใจนะคะแล้วก็มีตัวการ์ตูนอื่นๆด้วย
ค่ะ อ่ะลงน้ำไปแล้วนะคะ ขึ้นฟ้าไปแล้ว เราลงมายังไม่ถึงบนดินนะ สูงกว่าดินนิดหนึ่ง เพราะว่าอยู่บนหลังช้าง
<laughs> หลังช้าง
นะคะ นี่เป็นที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ เป็นกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างที่ปางช้างเผือกหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา บ่าวสาวเก้าคู่นะคะ มีทั้งไทยต่างชาติหรือว่าคู่สมรส เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยนะคะ นั่งหลังช้างค่ะเขามีการเปรียบเสมือนด้วยนะว่าการนั่งบนหลังช้างเนี่ย ถ้าการครองคู่กันใช่ไหมคะ บางทีอาจจะมีอุปสรรคแบบนี้เหมือนกับที่เวลาช้างเดินแล้วก็จะโคลงเคลงหน่อยในบางจังหวะ แต่ถ้ามีสติอดทนประคองกันไป ก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างมั่นคง เปรียบเทียบเหมือนกับการครองคู่นะคะว่าต้องเข้าใจกันนะคะ อดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันให้ได้ ก่อนจะทำพิธีจดทะเบียนสมรสกันบนหลังช้าง โอ้โห ทะเบียนสมรส
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่มากเห็นชัดๆ จะได้เก็บภาพเห็นชัดนะคะ และทุกคู่ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือไฮไลท์หนึ่งเลยว่าจดทะเบียนบนหลังช้างใช่ไหม แล้วก็จะได้ทะเบียนสมรสยักษ์เป็นที่ระลึกไปนะคะ
อันนี้ไปติดฝาบ้านได้เลยนะเห็นชัดเจนประกาศความรักของเรานะคะ
อืม
จากบนหลังช้างเราไปบนรางกันบ้างค่ะคุณผู้ชมยังไม่แตะพื้นดินเลยไปบนรางนะคะเป็นการจัดพิธีจดทะเบียนสมรสบนขบวนรถไฟสายแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะเขาชูซอฟต์พาวเวอร์ตลาดร่มหุบนะคะภายใต้แนวคิดขบวนรถไฟสายใยแห่งรักบนความเท่าเทียมวันนี้ก็มีคู่รัก สิบสี่ คู่ แอล จี บี ที คิว พลัส หก คู่และก็มีคู่รักจากต่างประเทศอีกหนึ่งคู่มาจูงมือกันขึ้นรถไฟสายแม่กลองจากสถานีลาดใหญ่แล่นผ่านตลาดร่มหุบแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในเส้นทางก่อนที่จะทำพิธีที่สถานีรถไฟสายแม่กลองซึ่งอยู่สุดรางเลยนะคะนี่ก็นักท่องเที่ยวมารอรอดูรถไฟขบวนแห่งความรักนะ
ค่ะ
ก่อนที่นายอำเภอเมืองสมุทรสงครามจะจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาวบนขบวนรถไฟเลยนะคะ
โอ้โฮ มีหลากหลายรูปแบบเก๋มากเลยนะ
ค่ะ